อ่ะอันนี้อะไรครับ นี้เป็นบานชื่นโบทานี่ บานชื่นโบทานี่ นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ
มีแพลงก์ตอนเซรั่ม
ป้องกันริ้วรอย นะฮะอันนี้จะช่วยเรื่องป้องกันริ้วรอยเออเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเครียด คนเครียดเยอะ นะครับริ้วรอยบางคนเนี่ย มีริ้วรอยตั้งแต่เด็กตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยทำให้ร่องแก้ม ร่องแก้มเนี่ยมันตื้นขึ้นบางคนมีร่องแก้มนะครับแล้วก็ หลุมสิวนะฮะก็จะตื้นขึ้นด้วยนะครับใครที่เป็นสิวแล้วชอบบีบจนทำให้มันเป็นหลุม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 ตัวนี้ก็จะช่วยด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะเป็นครีมสมุนไพรอันนี้เป็นอันนี้เป็นแบบขัดผิวนะ ตัวนี้เป็นขัดผิวส่วนตัวนี้ดูแลผิวให้ชุ่มชื่นสุขภาพดีนะครับริ้วรอยเนี่ยมันเกิดจากผิวเราแห้งนะฮะพอผิวเราแห้งปุ๊บเวลาเรายิ้มหรือว่า ตีนกาที่เกิดจาก อารมณ์ของเราธรรมชาติหัวเราะหรืออะไรพวกนี้ถ้าผิวเราแห้งเนี่ยมันจะทำให้มันเป็นร่องได้ง่ายขึ้นและเมื่อผิวเราแห้งนานๆหลายๆปีแล้วยิ่งมันสะสมเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดริ้วรอยแต่ถ้าเมื่อไหร่ผิวเราชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลายิ้มแล้วมันก็จะมีความยืดหยุ่นของผิว พอผิวยืดหยุ่นได้นะครับมันก็ริ้วรอยมันก็จะน้อยลงนะครับแต่ถามว่าเรามีริ้วรอยไหมมีแต่ริ้วรอยมันจะไม่เยอะแล้วก็จะไม่เป็นริ้วรอยถาวรนะครับมันก็จะเป็นริ้วรอยที่เกิดจากเขาเรียกว่าเวลาเรามีหัวเราะหรืออะไรพวกนี้มันเป็นริ้วรอยธรรมชาติมากกว่านะครับฉะนั้นใครที่สนใจ นะสครับราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะลดรอยดำคอเข่าข้อศอกรักแร้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับแล้วก็สินค้าอื่นๆนะครับผมอยากให้เข้าไปดูที่นี่นะครับที่บานชื่นโบทานี่เซรั่มสมุนไพรขัดผิวนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่นี่เลยนะครับมีหลายสินค้าซื้อสามชิ้นนะครับ นะอย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับถ้าตัวที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทซื้อสามชิ้นราคาเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเอง นะ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ต่อไป